ปีนี้บูธของ Ametek เรียกได้ว่าน่าสนใจที่สุดเลยค่ะ เพราะเขาได้นำเทคโนโลยี ทรี ดี Scanner จากแบรนด์ Creaform เป็นแบรนด์ชั้นนำจากแคนาดา มาให้ชมกันอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวเรามาพบกับคุณเปรมกันดีกว่าค่ะ ว่าปีนี้ได้เตรียมสปอตไลท์อะไรมาให้เราชื่นชมกันเป็นพิเศษบ้าง สวัสดีค่ะคุณเปรม
ครับ สวัสดีครับ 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 ผมชื่อเปรมนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ Creaform ประจำประเทศไทยนะครับ ในส่วนของปีนี้นะครับทาง Ametek เองนะครับ ก็มี product มากมายที่มาโชว์ในส่วนของงานครั้งนี้ด้วย รวมถึง Creaform มี product ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มาแสดงในส่วนของงานครั้งนี้ด้วย ชื่อว่า HandySCAN Evo Elite ครับ
อ๋อ เป็น Product ใหม่ล่าสุดที่เพิ่ง launch ออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อางั้นแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีจุดเด่นอะไรที่ต่างจากซีรีส์อื่นๆใช่ไหมคะ
แน่นอนครับผมครับ ในส่วนของจุดเด่นของ HandySCAN Evo Elite นะครับ ก็จะมาพร้อมกับโหมดฟังก์ชัน เอ อาร์ นะครับ ที่สามารถตรวจสอบหรือวัดชิ้นงานแบบ Real Time สามารถดูหน้าจอบนทัชสกรีนได้ด้วย ทำให้ลูกค้าได้ประโยชน์เรื่องของการตรวจวัดหน้างานได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาในการตรวจวัดได้เยอะมากขึ้นด้วยครับผม
อ๋อก็คือลดเวลาในการทำงานแล้วก็ทำให้ได้
ใช่ครับ
result เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมสามารถออก report ที่หน้างานได้เลยนะครับ เป็นแบบ Real Time เลยครับผม
เครื่องตัวนี้นี่เหมาะกับอุตสาหกรรมไหนบ้างคะ
ในส่วนของอุตสาหกรรมที่ลูกค้าต้องการความแม่นยำสูงมากๆ เนื่องจากว่าในส่วนของตัว HandySCAN รุ่น Evo Elite เนี่ยครับ มาพร้อมกับความแม่นยำที่สูงถึง สิบห้า ไมครอน มีการอัปเกรดเรื่องของสเปคความไว สามารถสแกนงานได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์ อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมการบินที่ต้องการความแม่นยำสูงก็สามารถใช้งานได้ครับ
ก็เรียกได้ว่าใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะ
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผมครับ
อ๋อก็คือตอบโจทย์ให้กับลูกค้าในเรื่องของความแม่นยำความรวดเร็ว
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้งานได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่ว่า structure จะมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนตัว
ใช่ครับใช่
Evo Series ก็ยังเอาอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เพราะว่าในส่วนของจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทาง
โอ้โฮ
HandySCAN ก็คือมีความคล่องตัวครับ สามารถพกพาไปที่ไหนก็สะดวกนะครับ สามารถตรวจวัดชิ้นงานได้ทุกมิตินะครับ แล้วก็ทุกจุดได้เช่นเดียวกันครับ
โอ้โฮเครื่องสุดยอดขนาดนี้ขอให้ยอดขายพุ่งปังๆๆไปเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผมครับ
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากที่จะฝากกับนักอุตสาหกรรมของเราบ้างคะ
ครับ ก็อยากฝากลูกค้านะครับทุกท่านนะครับ ถ้ากำลังมองหาเครื่องมือวัด สาม ดี Scanner ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ ในส่วนของทาง Creaform นะครับ ก็ยังมีเครื่องมือวัดอีกมากมาย พร้อมที่จะให้ทางลูกค้าได้เข้ามารับชม รวมถึงในส่วนของบูธในปีนี้นะครับ เราก็มีแพ็กเกจดีๆ เราจัดโปรโมชั่นส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับหากลูกค้านะครับสนใจในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ
โอ้
ทรี ดี Scanner ของแบรนด์ Creaform ครับผมครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเปรมสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผม ขอบคุณครับผม ครับ